เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วยสองมือของเรา มี 3 สิ่งสำคัญค่ะ ที่อยากให้ทุกคนร่วมกันตรวจสอบ 1. โปรไฟล์ของเราเปลี่ยนรูปได้หรือเปล่า 2. แผนพัฒนารายบุคคล IDP ของฉันเป็นอย่างไร 3. Daily Quiz ค่ะ เข้าสอบกันมานะคะ และที่สำคัญที่สุดเลย คุณอยากเห็นอะไรใน Mobile Learning อันนี้ ส่งข้อคิดเห็นทั้งหมดเข้ามาที่ HR นะคะ ของโรงพยาบาลของคุณ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ ทุกความคิดเห็นเราจะนำมาปรับปรุง แล้วเจอกันค่ะ